พี่แอนขาพี่แอนขาแป้งมีข่าวใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ
ใจเย็นๆค่ะคุณน้องขาเฮ้ยเราลืมสวัสดีท่านผู้ชมกันค่ะ
โอ้ใช่แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกับ
แอน
แป้งแหลงข่าว
แหล งข่าว เรื่องมีอะไรคะคุณน้องขา
ก็งี้ค่ะพี่แอนพอดีว่าแป้งอ่ะได้ยินข่าวมาว่ากระทรวงศึกษาธิการนะคะได้มอบอำนาจเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลมอบกลับมาที่สำนักงานเขตพื้นที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอ๋อเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวพี่จะแหลงให้ฟังนะคะเรื่องมีอยู่ว่า เมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะท่านตรีนุชเตียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ลงนามในประกาศคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเรื่องตั้งอกกสเขตพื้นที่การศึกษาแล้วค่ะน้องแป้ง
อ๋อแล้วอกคสเขตพื้นที่การศึกษาค่ะพี่แอนเขามีหน้าที่อะไรบ้างอะคะพี่แอนพอจะเล่าให้แป้งฟังได้ไหม
โดยหลักนะคะน้องแป้งอกคสเขตพื้นที่การศึกษานะคะจะมีหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลนะคะเช่นการพิจารณาความดีความชอบการประเมินผลงานของครูและบุคลากรทางการศึกษางานสวัสดิการหรือแม้กระทั่งการดำเนินงานทางวินัยและงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับครูและบุคลากรทางการศึกษาสรุปง่ายๆก็คือนะคะเหมือนในอดีตที่ผ่านมาที่เราเคยมีอกคสเขตพื้นที่การศึกษานั่นแหละค่ะน้องแป้ง
อ๋อ งั้นแสดงว่าเวลาแป้งเนี่ยจะย้ายหรือจะมีการสอบบรรจุแต่งตั้งหรือพิจารณาความดีความชอบอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำงานได้เร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรื่องนี้ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับพุทธศักราชใหม่ปีนี้เลยนะคะที่ มอบอำนาจให้อกคสเขตพื้นที่การศึกษามาดำเนินงานเองอะค่ะ
ว่าแล้วเชียวว่าทำไมทุกคนเนี่ยต่างให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลย แล้วแป้งขอถามพี่แอนนิดนึงค่ะอกคสเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยค่ะเขามีจำนวนกี่คนนะคะแล้วได้มายังไงอะคะ
เป็นคำถามที่ดีค่ะน้องแป้งกระทรวงศึกษากำหนดให้อกคสเขตพื้นที่การศึกษามีอนุกรรมการได้จำนวนไม่เกินสิบเอ็ดคนค่ะทั้งสิบเอ็ดคนนี้จะประกอบไปด้วยผู้แทนจากหลายฝ่ายเช่นผู้แทนจากกสจ ผู้แทนจากกกส นายอำเภอในพื้นที่หรือผู้แทน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหารงานบุคคล ด้านกฎหมายและด้านการศึกษา หรือด้านอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารงานบุคคล ผู้แทนจากข้าราชการครู ผู้แทนจากผู้บริหารสถานศึกษา ผู้แทนจากบุคลากรทางการศึกษาอื่น และมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเป็นเลขานุการค่ะน้อง โดยผู้แทนในแต่ละด้านจะได้รับการเสนอชื่อจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานั้นๆ ให้สปท.เป็นผู้พิจารณาคุณสมบัติต่างๆ ที่ถูกต้องและเหมาะสม และตอนนี้ อกกสเขตพื้นที่การศึกษาต่างๆ ได้รับการประกาศรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามได้จากเพจ ของสปป.ปัตตานีเขตสองนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรายชื่อไว้ให้ค่ะ
โห เยอะมากจริงๆเลยนะคะ มีผู้แทนจากหลากหลายหน่วยงานเลยนะคะพี่แอน แสดงว่าเวลาจะพิจารณาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่างเช่นเรื่องโอนย้ายหรือเรื่องพิจารณาเรื่องความดีความชอบอย่างเนี้ย เราก็มั่นใจได้เลยใช่ไหมคะว่าจะต้องซื่อสัตย์โปร่งใสและยุติธรรมใช่ไหมคะพี่แอน
ใช่ค่ะน้องแป้งค่ะแต่บทบาทหน้าที่ของอกกสเขตพื้นที่นะคะยังมีมากกว่านี้อีกเยอะเลยค่ะถ้าน้องแป้งหรือผู้ชมสนใจนะคะอยากทราบบทบาทหน้าที่ของอกสเขตพื้นที่การศึกษาโดยละเอียดสามารถที่จะไปศึกษาได้เพิ่มเติมจากพระราชบัญญัติที่ขึ้นอยู่ด้านล่างจอนี้เลยนะคะ
วันนี้แป้งก็ขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะคะ ที่พี่แอนเนี่ยได้ให้ความรู้แป้งเกี่ยวกับอกคศเขตพื้นที่การศึกษา
ยินดีเลยค่ะน้องแป้งไว้พบกับ อี พี หน้ากับพวกเราสองคนใหม่นะคะในแอน
แป้งแหลงข่าว
แหล ง